เริ่มนะคะ ส่วนประกอบของคลื่นนะคะ ตัวต่อไปก็คือเฟสของคลื่นนะคะ เฟสของคลื่นคืออะไรเอ่ย เฟสของคลื่นคือการบอกตำแหน่งนะคะบนคลื่นนะ ว่าเราอยู่ตรงไหนกำลังพิจารณาตรงไหนเรากำลังพูดถึงจุดไหนของคลื่นนะคะ เราก็เลยอาศัยเฟสของคลื่นเฟสเนี่ยคือมุมนะคะฉะนั้นเป็นการบอกตำแหน่งของคลื่นโดยการเปรียบเทียบการเคลื่อนที่ของคลื่นหนึ่งรอบกับหนึ่งวงกลมนะคะ แบบนี้ แบบนี้ขออนุญาต อนุญาตซูมหน่อยนะฮะอ่า กับหนึ่งวงกลมแบบนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าครูเริ่มต้นอยู่ที่จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้นะคะ จุด A จุด A คือจุดเริ่มต้นก็คือศูนย์องศา ดังนั้นมุมเฟสก็จะเป็นศูนย์องศาใช่ไหมอ่า ทีนี้จากศูนย์ก็ครูเป็นเคลื่อนที่เป็นวงกลมอ่ากับวงกลมนะคะ นี่มาถึงจุด B เนี่ย แสดงว่ามันเคลื่อนที่ไปได้กี่องศาคะ เก้าสิบ ถูกไหมคะ ส่วน A ไป B prime ฝั่งนี้เป็นการเคลื่อนที่ของคลื่นนะ เป็นลูกคลื่น อ่ามาถึง B prime เนี่ย ก็เคลื่อนที่ได้กี่องศา เก้าสิบ องศา นะคะ เก้าสิบ องศา ฉะนั้นตรงนี้จะมีเฟสเป็น เก้าสิบ องศา หรือพายส่วนสองเรเดียนเห็นไหมคะอ่ะต่อไปวงกลมเคลื่อนที่ต่อ มาที่จุด C นะคะ ก็เป็นกี่องศาเพิ่มอีก เก้าสิบ องศาก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหมคะดังนั้นคลื่นเคลื่อนที่มาที่จุด C prime ก็เป็นพายเรเดียนหรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเหมือนกันเห็นไหมคะ ได้ครึ่งลูกแล้ว อันนี้ก็ได้ครึ่งวงกลมแล้วนะคะ ต่อไป เคลื่อนที่ต่อ มาที่จุดวงกลมเคลื่อนที่มาที่จุด D ก็เป็นอีก เก้าสิบ องศาก็เป็น สองร้อยเจ็ดสิบ องศาหรือ สามพายส่วนสองเรเดียนนะคะ ตรงนี้นะ ทีนี้มาดูของคลื่นบ้าง ของคลื่นก็เคลื่อนที่ต่อมาถึง D prime ขออภัย เคลื่อนที่มาถึง D prime ก็เป็นเท่าไหร่คะ สองร้อยเจ็ดสิบ องศาหรือ สามพายส่วนสองเรเดียน เหมือนกันเลยนะคะ ต่อไปจะครบรอบแล้ว กลับมาที่ กลับมาที่จุดเริ่มต้นก็คือเคลื่อนที่ไปได้หนึ่งรอบก็คือ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ โอเค แล้วก็ไปที่กลับมาที่จุด A เห็นไหมคะ จุด A prime จุด A prime ขออภัยวิทยุ A prime นะคะฉะนั้นคลื่นเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบแล้วหนึ่งลูกคลื่นเห็นไหมคะ ก็จะได้มุม สองพายเรเดียนนะคะหนึ่งลูกสองพายเรเดียนก็คือ สามร้อยหกสิบ องศาหนึ่งลูก เห็นไหมคะ วงกลมหนึ่งรอบคลื่นก็เคลื่อนที่ได้หนึ่งลูก เทียบแบบนี้นะคะ ว่าอยู่ตรงไหน มีเฟสเท่าไหร่ก็คือเป็นมุมนั่นเอง ทีนี้ถ้าเขาไม่ได้เคลื่อนที่ครบรอบเดียวอะเขาเคลื่อนที่ต่อนะคะ แต่วงกลมมันก็จะวนอยู่เงี้ยเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอยู่ที่เดิมนะคะ แต่ลูกคลื่นเนี่ยมันจะมีแบบห่างจากจุดเริ่มต้นไปเรื่อยๆนะคะ แต่เราก็ยังใช้เป็นเฟสอยู่อ่ะสมมุติเราเคลื่อนที่ต่อไปที่ B prime เราเคลื่อนที่ต่อไปที่ B prime แสดงว่าเราเคลื่อนที่เพิ่มไปอีกกี่องศา เก้าสิบ องศา อ่า เก้าสิบ องศาก็คือ สามร้อยหกสิบ องศาบวก เก้าสิบ ก็เป็น สี่ร้อยห้าสิบ องศาที่จุด B สอง prime โอเคไหมคะ อ่า สี่ร้อยห้าสิบ องศา เราก็จะรู้แล้ว โอ้เขาห่างจากจุดเริ่มต้น ศูนย์ องศานี่ไปอีกไกลไปเรื่อยๆนะ อ่า แล้วมาต่อที่จุด C อีกก็เพิ่มไปอีก เก้าสิบ อ่ะ โทษที สี่ สี่ร้อยห้าสิบ องศาคือเท่าไหร่คะ ห้า พายเรเดียน ก็คือบวกไปทีละ ห้า พายส่วนสองเรเดียนนะคะ ก็คือบวกไปทีละพายส่วนสองนั่นเองนะคะ ต่อไปเคลื่อนที่ต่อมาที่จุด C ก็บวกไปอีกพายส่วนสอง นะก็เป็น สาม พายพอดีนะคะ ได้มุมเท่าไหร่คะ เก้าสิบ บวก เก้าสิบ องศา สี่ร้อยห้าสิบ บวก เก้าสิบ เป็น ห้าร้อยสี่สิบ องศาครูบวกถูกไหม เก้าสิบจุดสี่อ่ะ ห้าร้อยสี่สิบ ถูกนะ อ่ะ ที่จุด C นะคะ ก็จะได้ที่ ห้าร้อยสี่สิบ องศา ก็บวกไปเรื่อย ไปเรื่อยๆนะคะ มาถึงจุด A ก็ได้อีก สองวงก็เป็น สี่ พาย นะคะ เข้าใจนะ นี่คือการบอกตำแหน่งบนคลื่นด้วยเฟส นะคะ บอกเป็นเฟสนะคะ อ่ะ ทีนี้ ถ้าเรา